สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงเตี้ย หวัดดี เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศไทยครับสายสายเขียวทั่วโลกคลิปนี้ลุงจะพามาชมฟาร์มอ้นสังขบุรี เรียกว่าฟาร์มอ้นสังขบุรีอยู่ในซอยสาม ใกล้ๆบ้านลุงด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้ คุยเรื่องราวของการเลี้ยงอ้น เรียกว่าอ้นเศรษฐกิจไม่ใช่อ้นป่านะเราไม่ได้ไปขุดจากในป่ามาเลี้ยงนะครับเดี๋ยวจะมีลุงจะคุยกับเสี่ยที่เลี้ยงอ้นหรือว่าอาจารย์นะครับการเลี้ยงอ้นสวยงามเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้ตากล้องพาดูอ้นว่ามีอ้นหลายสีทีเดียวเดี๋ยว เอฟ ซี จะได้ดูสหายของลุงจะได้ดูว่ามันมีอ้นสีอะไรมั่ง เอาอาจารย์ อันนี้ลูกมันเนาะ
ครับ อันนี้ลูกมันประมาณหกเดือนครับ อันนี้ลูกเขาประมาณหกเดือน
ประมาณหกเดือนโตขนาดนี้เนาะ
ครับผม
อันนี้ประมาณกี่กิโลแล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็ประมาณสามกิโลครับ สามกิโลกว่า ครับ อาหารที่เรากินก็มีข้าวโพดอ้อยครับ
ครับ
แล้วก็มีไผ่ อันที่เป็นอาหารหลักๆของเขานะ
หลักๆก็ไม้ไผ่
ครับผมหลักๆไม้ไผ่ครับ
รากไผ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ แล้วก็จะมีพวกอาหารเสริมก็จะมีพวกไอ อาหารหมูเล็ก แล้วก็อาหารหมาบ้าง
ครับ
ให้เขาเหมือนกับบำรุง
บำรุงขน
ครับบำรุงขนด้วย โครงสร้างเขาจะได้ใหญ่ครับ
หลายอย่างเนาะอาหารนะ
ครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เล็กลงมาหน่อยครับ ประมาณสักห้าเดือนครับ
ครับ
อันนี้ห้าเดือน ครับเขาจะเน้น
ดูเชื่องดูมองดูมอง
ครับไม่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 มีกัดนะครับเขาไม่มีกัด
ครับ
ของเราเชื่องทุกตัวนะครับ เชื่องทุกตัวอุ้มเล่นได้ครับ ครับโตขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะเป็นรุ่นรุ่นนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแม่แม่พันธุ์
แม่พันธุ์แล้วนี่เบอร์เริ่มเลย
แม่พันธุ์แม่พันธุ์ก็ไม่ดุครับ แม่พันธุ์ก็ไม่ดุ
ก็ไม่ดุครับ
ครับ ไม่ดุครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณหกโลครับ หกโล ครับ ส่วนส่วนตัวนี้ครับก็อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่ใกล้จะคลอดแล้วครับ
อันนี้ครับ ครับครับอ๋อนี่แม่แม่กำลังท้องแบบเสียง
นะให้ดู ครับ ครับท้อง
เสียงร้อง
ที่ที่เราได้ยินเสียงนี้มันจะจะดุเพราะว่าเหมือนกับเขาหวง
ไม่อยากให้จับ
ไม่อยากให้จับครับ
ใกล้จะคลอดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในฟาร์มเราก็จะเป็นนี้ครับ
ครับ เห็นนี่เลยเจ้าสีขาวนี่เลย
ครับใช่ ครับอ้น
แล้วนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้เอ่อผมก็ยังจริงๆไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะ
ครับ
ครับผม เอ่ออันนี้ก็จะเป็นเผือกตาแดง ตัวนี้ก็
อ๋อ
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
ในไทยแล้วครับตอนนี้
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ครับครับผม
ตัวนี้น้ำหนัก
หกโลครับ
หกโลแล้วดูสิ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้เราลดให้เขาเหลือประมาณห้า ห้าโลห้าโลหกครับ
อือหือ
เพราะว่าเขาผสมติดยากมาก
อ๋อครับอันนี้ยังยังยังไม่มีลูกเนาะแม่นี้
ครับมีมีแล้วครับแต่แต่ตอนนี้น่าจะเป็นข้อที่สามครับเดี๋ยวตอนนี้น่าจะท้องอยู่ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกไม่นานนะครับ
อีกไม่นานให้ลูกเขามาอีกทีให้
ครับผม
เอฟ ซี ได้ดู
ได้ครับส่วนแม่นี้ก็จะเป็นแม่สีนวลครับตอนนี้เป็นที่ที่
ใช่นี่แม่สีแปลก
ใช่ใช่เป็นที่ต้องการของตลาดครับ
โอ้ตัวนี้เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยเพราะสีแปลก
ครับอุ้มได้ครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูมาลูกมา
ครับ สีนวล
ครับเวลาจับก็จับหางได้เลยครับพวกนี้ไม่ไม่มีกัดนะครับอ้นที่ฟาร์มเรา
ครับ ครับ
นะครับ นี่นะครับ
นี่
ไปไปแล้วอ่า
อืม
นี่ครับ
นี่กี่กิโลนะ
อันนี้ เกือบจะห้าโลแล้วครับ
โอ้โหตึกเลยเนี่ย
ครับ อันนี้ตัวเมียครับตัวเมีย
อืมแม่สาวอยู่เนาะ
ครับ แม่สาวใช่ครับ ยังยังไม่ท้องครับวันนี้ยังไม่ท้อง
อ่า ยังไม่ท้องโอ้ห้าโล
ครับผม ครับ ส่วนอ้นตัวนี้ก็จะเป็นอ้นที่แบบโครงสร้างใหญ่ครับ ตัวยาวตัวยาว
ครับอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ฮะ
อ๋อนี่ตัวผู้
ใช่ตัวผู้
โอ้ทรงยาวนะ
ทรงยาวอันนี้ทรงยาว
ครับ โอ้ดูหัวก็เหมือนจะใหญ่ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับอ่ะให้ดู
มาได้ลูก
โครงสร้างเขาจะยาวเห็นไหมฮะ
ครับ
ยาวเลย
อ่า
ตัวนี้อยู่หกโลแต่ตัวนี้เขาน่าจะลดลดลงหน่อยครับเดี๋ยวประมาณสักห้าโลหน่อย
นอก ครับ
ครับผม
อือหือ
ครับ ครับ แล้วก็ ก็จะมี
ครับ
พันธุ์นี้อีกครับ
นี่ไงตัวนี้
อันนี้จะเป็นจะเป็นพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์เผือกตาแดง
อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์
ครับพ่อพันธุ์เผือกตาแดง
อันนี้ก็สีเดียวกับตัวนี้แหละตัวขาวเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับ ดูฟันน่ากลัวจังเลยตัวนี้นะโอ้โห
<laughs> ใช่ใช่
โอ้ได้สองตัวนะฟาร์มนี้สีขาว
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์ตัวสีนวลก็มีอีกครับ
โอ้พ่อนี่พ่อนวลนุ่นแม่นวล
พ่อนวล พ่อนวลแม่นวลครับรุ่นนี้ก็
ใช่
หกโลกว่าครับ
โอ้หกโลกว่า
ครับหน้าเขาจะดุหน่อย น่าจะสั้นนะครับ
อืม
ถ้าเป็นอ้นป่าน่าจะยาวเนาะ
ใช่น่าจะยาวๆหน่อยไม่หน้าไม่สั้นขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้โครงสร้างเขาใหญ่แต่เขาจะไดินเสียงคนเขาจะขี้อ้อนฮะ
ร้องดังด้วย อ๋อนั่นแหละนอนอยู่แกล้งร้องเฉยเลยคาง
อ่า
ก็ขอบคุณสำหรับอาจารย์นะครับได้พามาชม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ฟาร์มฟาร์มอ้นวันนี้
ครับ
นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ของลุงครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจลุงเตี้ยการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดวันนี้เดินทางมาถึงฟาร์มอ้นสังขบุรีนะครับกับอาจารย์ครับผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปคู่กับอาจารย์หน่อย
ถ่ายรูปหน่อย
เอาอุ้มอ้นทั้งตัวดีกว่า